สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าปักเทียนอ๋องส่องเต หรืออำนาจโรงเรียนเมืองนะคะ ประวัติและที่มาจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ ศาลเจ้าปักเทียนอ๋องส่องเต เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เทพที่มาประทับทรงคืออาจารย์ปักเทียนอ๋องส่องเต แต่เดิมศาลเจ้าไม่ได้ก่อสร้างบริเวณพื้นที่ตรงนี้ แต่สร้างอยู่บริเวณด้านข้างใกล้ๆกันมีพื้นที่ขนาดเล็ก และเริ่มถือศีลกินผักเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังจากนั้นการถือศีลกินผักก็ได้จัดขึ้นมาในทุกๆปี และเริ่มมีผู้คนมากขึ้น เลยมีการขยายพื้นที่เป็นสถานที่แห่งนี้ องค์ประธานของศาลเจ้านะคะ คือองค์ที่อยู่ตรงกลางค่ะ องค์สีเหลืองมีลักษณะท่านั่งจะนั่งอยู่บนก้อนเมฆนะคะ มีมือสีมือค่ะ ท่านมีนามว่าองค์ปักเทียนองค์ทรงเต เป็นชื่อตั้งของทางศาลเจ้านะคะ จุดเด่นของสถานที่แห่งนี้ที่ทำให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะ อาจารย์ปักเทียนองค์ทรงเต เด่นเรื่องการต่อดวงชะตามนุษย์ ขอพรด้านเกณฑ์ทหาร เรื่องการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย องค์เทพอีกหนึ่งองค์นะคะ ใครก็ตามที่มาสถานที่แห่งนี้นะคะ จะต้องมาขอพรท่านทุกครั้งไป องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ เด่นเรื่องการประทานพร เรื่องความรัก เรื่องโชคลาภค่ะ องค์เทวพรหมนะคะ เด่นเรื่องการประทานพร เรื่องหน้าที่การงานค่ะ สามารถขอพรองค์เทพทุกองค์เทพในศาลเจ้านะคะ ได้ทุกองค์เทพค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะประสบผลสำเร็จซะส่วนใหญ่นะคะ สามารถติดตามศาลเจ้าได้ทางเพจของศาลเจ้านะคะ ชื่อเพจศาลเจ้าปักเทียนอ๋องส่องเตค่ะ จะมีเกร็ดความรู้เรื่องราววันสำคัญและประเพณีถือศีลกินผัก เรื่องราวของพิธีกรรมต่างๆ สามารถเข้ามาดูได้นะคะ การเดินทางนะคะ เดินทางสะดวกมากค่ะ เนื่องจากศาลเจ้ามีที่ตั้งใกล้กับถนนสายหลักนะคะ ถนนเพชรเกษม ตรงข้ามกับทางศาลเจ้านะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนเมืองพังงาค่ะ